ยกที่ผ่านมาก็เห็นชัดๆนะครับว่าทั้งคู่พยายามจะใช้ลูกเด็ดขาดเข้าสู้กันนะครับดูนะครับหมัดขวา จังหวะนี้นะครับดูครับหมัดขวาครับหมัดขวาของวิน ศอกงัดนะครับ ดูนะครับ super slow นะครับ ตั้งศอกงัดขึ้นไปโดนเฉียดชมผลงานครับดูนะครับโอ้ลูกนี้ครับตั้งศอกงัดขึ้นไปนะครับแตกเพราะ ศอกซ้ายครับศอกซ้ายของวินครับเนี่ยครับทำให้เกิดแผลแตก แล้วหลังจากนั้นเกมเดือดเลยครับ คือหมัดเท้าเข่าศอกออกมาครบครับ รวมทั้งพละกำลังก็ใช้ตั้งแต่ต้นยกนะครับ ก็ถือว่าเป็นยกคุณภาพอีกยกหนึ่งครับ ดู super slow นะครับจังหวะแทงซ้ายของวิน ไปคืนครับมังกรทอง จังหวะบวกกันครับ จะเปิดแผลให้กว้างนะครับศอกซ้าย
ยอมรับทั้งคู่ซ้อมมาดีมากร่างกายเยี่ยมครับเกินร้อยยกสุดท้ายยกที่5 คู่ที่3ครับ
ยอม ครับยอมได้ที่ไหนละแตก
วางขวาก่อนแล้วครับวิน จะไปยอมง่ายๆได้ยังไง หวนศอกกลับครับ
ถูกล็อกเลยครับ ถูกล็อกแล้วครับกดเอาไว้กรรมการแยกให้เปิดโอกาสให้อีกครั้งครับ เร่งเป็นการใหญ่แล้วนะครับมังกรทอง
ก็จนถึงเสียงระฆังนะครับลุยกัน นี่คือมวยไทย7สีช่อง 7 HD ครับ
นี่ครับ ทางสูงครับ
ช้าลงไปครับเริ่ม speed เริ่มช้าลงครับ
วินวันนี้
เร่งมาตั้งแต่ต้นยกแล้ว
ไม่มีลูกกดดันแล้วครับมังกรทอง เพราะว่าวินเองก็ดูมาแล้วครับเสียระฆัง อายุน้อยกว่าครับ20กับ23ครับ วินนั้น20มังกรทอง23
ไปขอโทษนะครับ
ดูคะแนนก่อนแล้วครับข้างล่างเพื่อความถูกต้องไม่ผิดพลาดครับธวัชรังสียรมจากจังหวัดลำพูนครับชี้ขาดบนเวที ดูคะแนนคนสุดท้ายครับตามภาพตามสายตาแล้วครับไปมุมน้ำเงินวินมรัตนบัณฑิตครับจากหนองบัวแดงชัยภูมิเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ครับมีเงินรางวัลอีก 24,000 นะครับสำหรับผู้ชนะ